ไม่ได้เอามาลงตัวเอง
อ่ะอันนี้
ถ่ายรูปลูก เอาไปตั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
โอ้ยเนาะ อะไรนะ
แม่เจอกันนะครับแม่อย่าลืมมานะแม่นะเดี๋ยวเจอกันเอา
สวัสดีทางบ้านหน่อย
19ลูก
เดี๋ยวใครที่อยากไปงานนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกหนึ่ง
ครับ
ขอให้แจ้งชื่อมานะครับแจ้งชื่อมา
ส่งรายชื่อ
แต่ก็ต้องส่งรายชื่อใครคือ
รายชื่อ
ใช่ครับต้องเป๊ะนะขอแบบเป๊ะๆขอแบบไม่ถ้าใครจะมาคือขอให้แจ้งชื่อก่อนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมมันจะได้ไม่พอดีกับในการที่ผมจะจัดโต๊ะอะไรมันพอดีครับในการที่มันจะมาใครมาแล้วแบบไม่ได้บอกเนี่ยเดี๋ยวมันก็มานั่งเดี๋ยวก็
ลูกหา
เดี๋ยวไม่มีที่
เสนอแม่ๆด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
เสนอโรงแรมใกล้ๆให้แม่ๆรู้ด้วยลูกเขาหากันไม่เจอ
ไม่รู้เหมือนกันครับนอนที่ไหนก็ได้
กลางสนามไงสนามบอลไง
ฝากไว้ก่อนนะไอ้มดเอ็ก
มาไปส่งขึ้นรถ
ไปแล้วของเรานี่แหละ
เดินไม่ทันด้วย
ต้องไป เดินไปที่รถไอ้นก
กระเป๋าอีกใบนึงไปไหนของแม่นะ
สีดำ
เออสี
สีไหนอะสีอะไร
กระเป๋าผ้าใบอ่ะเป็น
ขอบคุณ น้องก็ไป
เมื่อกี้ใครช่วยไม่ได้สิ
ก็บอกแล้วแม่ก็แม่บอกไม่มีอะไรที่
แม่เขาขอบคุณก่อนแล้วไม่อยากให้เสียแบบว่าบรรยากาศการเล่นดนตรีร้องเพลงของหนู เขาขึ้นเวทีขอบคุณกันแล้ว
หา เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งไปไหนอ่ะ ฮะ กระเป๋าผ้าใบอีกอันหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ใครช่วยถือเนาะอีกคนหนึ่งอ่ะ ไปไหนเยอะ โอเคสิ้นสุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะลูกกลับแล้วเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สดอันนี้ถ่ายคลิป